สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ แช็คจาก Channel True CarAudio นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับทีวีเพดานสำหรับรถยนต์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทีวีเพดานสำหรับรถยนต์ของผมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ลูกค้าที่เคยติดทีวีเพดานไปแล้วนะฮะ หรือกำลังมองหาทีวีเพดานนะครับ ผมว่าลองคิดดูใหม่ครับ โดยปกติเนี่ยทีวีเพดานทั่วไปที่เราใช้นะฮะจะเป็นทีวีเพดานที่รับภาพสัญญาณ เอ วี หรือแม้แต่สัญญาณจาก เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับที่มาจากเครื่องเล่นที่อยู่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ แต่สำหรับวันนี้ทีวีเพดานที่อยู่กับผมเนี่ยเป็นจอ Android เลยครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับทีวีเพดานภายใต้แบรนด์ของ Michiga ครับ ซึ่งทีวีเพดานตัวนี้เนี่ยมีขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะทีวีเพดานตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ Android ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับจอทีวีเพดาน Michiga ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วตัวนี้นะครับ ที่เป็นระบบ Android นะครับ ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ แผ่นยึดบนหลังคารถ ชุดสายไฟความยาว สามเมตรครึ่ง และที่ขาดไม่ได้คือ Air Mouse Remote Control สำหรับควบคุมหน้าจอ ตัวจอเพดานตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับ ไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะครับ ซึ่งให้แสงที่สบายตาในเวลากลางคืนนะครับ ปุ่มกดควบคุมแบบสัมผัส ด้านหลังเครื่องก็จะเป็นชุดต่อไฟ ชุดสายสัญญาณ In และ Out สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เราแค่ ใช้ตัว Air Mouse นะครับ ในการควบคุมนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นว่าลูกศรที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยเคลื่อนที่ไปตาม เมาส์ที่เราขยับไปนะครับ ทีวีเพดาน Android จาก Michiga ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งาน YouTube Google Play Store สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้งาน YouTube กันดูนะครับ ภาพที่ได้จากการเล่น YouTube นะครับ ก็จะเป็นภาพที่คมชัดมากนะครับ แล้วก็ความลื่นไหลของระบบปฏิบัติการ Android ตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่าเร็วแล้วก็แรงใช้ได้เลยนะครับ ด้านข้างของตัวจอทีวีเพดาน Android Michiga ตัวนี้นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับช่องต่อ เอส ดี card ช่องต่อ ยู เอส บี ซึ่งความพิเศษของตัวช่องต่อ ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ย เราสามารถใช้งานร่วมกับเมาส์ไร้สายได้นะครับ เมาส์คอมพิวเตอร์ของเรานี่แหละครับ เมื่อเราต่อเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ใช้เมาส์ไร้สายของเราเนี่ยแทนตัวรีโมทที่เป็น Air Mouse ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวจอทีวีเพดาน Android จาก Michiga ตัวนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันมีเสน่ห์มากเลยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนจอทีวีเพดานติดรถยนต์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นจอทีวีเพดานแบบ Android นะครับ ให้เด็กๆนะฮะหรือว่าเพื่อนๆเราที่นั่งในโซนด้านหลังเนี่ยได้มีประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ตัวจอ Android ติดเพดานตัวนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อดูผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเพิ่มเติมได้ที่ คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ พบกับคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่ช่อง True CarAudio นะครับ เพียงแค่ Subscribe นะฮะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแช็คจาก Channel True CarAudio ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ